กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง ไม่มีความจริงใจกับใครเลยหรือปาดเกิดอีหยังขึ้นอีกเนาะบาดนี้พี่น้องอ่าหลังจากที่ทางเพจดังได้โพสต์ในส่วนของเรื่องดังกล่าวกระทำเอาทาง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะชาวเน็ตเขามาเว้ากันถึงเรื่องนี้ว่าผัวเมียคู่นี้บ่มีความจริงใจให้กับไผเลย แม่นหยังน้อเพิ่นโพสต์ว่าจังใดพี่น้องอ่าในส่วนของเรื่องดังกล่าวทางเพจอีเซียม แอล วี หก เพิ่นกะได้แฉถึงเรื่องนี้ว่า ต่อหน้าพี่ฝนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ อยากเก็บพี่ฝนไว้ในความทรงจำดีๆ แต่ลับหลังทั้งตัวผู้ตัวเมียด่าอีฝนยับว่าสันว่า นินทาอีฝนยับ เอฟ ซี ตัวแม่ที่กลับใจทนเห็นความตอแหลของผัวเมียคู่นี้ไม่ไหวว่าสันว่าพี่น้อง มาบอกอีฝนเอง พออีฝนรู้ก็ฟ้องเลยสิ มีทั้งหลักฐานทั้งพยาน นี่แหละพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นที่ทางชาวเน็ตพูดถึงเรื่องนี้ ทางเพจสบายดีแซบเนาะเพิ่นก็ได้แชร์โพสต์อ่าเอาในส่วนของที่ทางเพจ อี ซี เอ็ม แอล วี หก นี่โพสต์แล้วก็เพิ่นก็โพสต์บอกว่าน้องสาวน้องชายทำกับพี่สาวได้ยังไงนั่นล่ะพี่น้องอ่าในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็เลยเกิดเป็นประเด็นทางชาวเน็ตพูดแล้วก็ถกถึงเรื่องนี้กันว่าผัวเมียคู่นี้ไม่มีความจริงใจให้กับใครเลย บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าเบื้องบนช่างสร้างสรรค์เสียจริง ให้เขาได้มาเจอกัน จุดๆๆมาเป็นคู่ตุนาหงันจับมือกันเดินไปด้วยกัน ช่างเหมาะสมมากว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าจูงมือกันขึ้นศาลชำ บางท่านก็บอกว่างานก็บ่มีก็เลยพากันไปตากแอร์ในศาลว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกัน บุญของคนที่เดินออกมาจากนาง บางคอมเมนต์ก็ว่าเวรกรรมทำงานแล้ว จัดมั่นให้เข็ดปากดีนัก ปาดคอมเมนต์นะพี่น้องในส่วนของบางความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าคู่สร้างคู่สมสร้างแต่เรื่องเช้าให้คนได้เว้าได้ว่าให้ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวมันจริงหรือคนที่มาเว้าต่อว่าทั้งสองผัวเมียนั้นเว้าให้ในส่วนของคู่กรณีนั้นมันเป็นจริงหรือไม่ว่าซั่นว่า แล้วเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่ามันแม่นอีหลีอยู่บ่ว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าต่อหน้าทำดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วอยากเก็บไว้ในความทรงจำดีๆ แต่ว่าลับหลังแล้วสิมานินทาเขาแบบนี้ มันไม่น่ารักเลย ไม่น่าคบว่าซั่นว่า แล้วตอนนี้กลับเปลี่ยนจากมิตรเป็นศัตรู จากคนที่เคย support จากคนที่เขาเคยฮัก เคยติดตาม จากคนที่เขาเคยแบก หลายคนแล้วที่เขาย่างออกมาจากชีวิตนาง เขาหันหลังให้นาง แล้วเขาเลิกแบกนาง แต่พอเขาเลิกแบกก็มองเขาเป็นศัตรูเบิดว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ทางเพจได้โพสต์บอกว่า น้องสาวน้องชายทำกับพี่สาวได้ยังไง จนพี่สาวที่รักต้องหันมาฟ้องกันเอง คนอะไรเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรูป๊าดพี่น้อง เรื่องดังกล่าวพี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องนี้จากที่ทางเพจเพิ่นได้โพสต์ไว้นั่นล่ะว่าต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่าง พอปานกันเทิงผัวเทิงเมียบ่มีความจริงใจให้กับไผเลยว่าซั่นว่า ก็เลยเกิดเป็นประเด็นพูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าต้องคนนิสัยคือกันนั่นล่ะจั่งสิอยู่ข้างเดียวกันได้ เขาถึงหากันเจอไงนิสัยคือกัน ก็เลยมุดน้ำมาพ้อกันว่าซั่นว่าพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า